สมัยก่อนนะคะยังจำได้เลยว่าหน้าฝนแบบนี้แหละ แล้วก็นั่งรถไปไหว้พระไปหาน้าสาวนะคะ ที่วัดโพเนาะน้าสาวเขาทำงานอยู่แถวๆนั้นนะคะ ที่แถวๆวัดพระแก้ว แล้ว ปรากฏว่า ขากลับอะค่ะ ฝนมันตกหนักนะคะพอฝนมันตกหนักอะเรานั่งรถมาถึงแค่ตรง หน้าพารากอนนะคะ โอ้เพื่อนๆไม่อยากจะบอกเลยว่า รถจอดอยู่ตรงหน้าพารากอนเพราะว่าน้ำมันท่วม น้ำมันท่วมพารากอนนะคะด้านหลังอะค่ะ น้ำมันท่วมแล้ว รถอะไปคือผ่านไม่ได้อะค่ะ คือข้างหน้าถนนอะไรอย่างเงี้ยคือท่วมหมดเลยนะคะ ทุกคนต้องลงเดินนะคะ แล้วก็เราอะด้วยความบ้านไกลใช่ไหมมันไกลจากตรงนั้นมากอะค่ะ เดินเนี่ยก็คงไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจที่แบบว่า เออ งั้นนอนแล้วกัน <laughs> เราก็เลยตัดสินใจนอนบนรถเมล์ค่ะเพื่อนๆ มันจะมีท่านอนประจำด้วยนะคะ คือเราเป็นคนชอบใช้กระเป๋าผ้านะคะ เป็นกระเป๋าผ้าใบเล็กๆอะค่ะ เราจะชอบหิ้วกระเป๋าผ้าใบเล็กๆ ใส่แค่โทรศัพท์มือถือใส่ กระจกเล็กๆ แล้วก็กระเป๋าสตางค์อะค่ะ ของไม่กี่อย่างเนาะ ท่าที่เรานอนน่ะก็คือเราจะกอดกระเป๋าใบนั้นนะคะอยู่เนี้ย แล้วเราก็จะหลับ หรือไม่ก็จะเงยหน้าอย่างนี้แต่ถ้าเงยบางทีอะเราหลับเพลินอะแล้วมันจะอ้าปากหลับอะเออมันไม่โอเค ทุกคนคือบางคนอะที่เขาหลับบนรถเมล์อะแล้วเราเคยเจอเออมันก็อ้าปากอย่างเงี้ยบางคนก็กรนใช่ไหมคะเราก็แบบเฮ้ยไม่ได้เว้ยภาพลักษณ์ไม่ดี ถ้าเกิดว่าเราจะหลับอะ เราก็จะต้องหลับแบบก้มดีกว่า เออ <laughs> คือ แล้วประเด็นคือเวลาทุกคนหลับอะทุกคนต้องเข้าใจว่า มันควบคุมตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ เวลาเราหลับอะบางทีอะน้ำลายมันยืด <laughs> อุ๊ย อันนี้ <laughs> อันนี้แบบส่วนตัวนะ นั่นแหละทุกคนแล้วก็แบบเออกอดกระเป๋าแล้วก็หลับหลับแบบเออดูสวยๆหน่อยอะดูท่าให้มันสวยๆหน่อยตอนหลับด้วย เออ ไม่ใช่ โอ้ เห็นมาทุกรูปแบบแล้วนะคะ ที่หลับหลับแล้วเผลออะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> อันนี้เล่าขำๆนะทุกคนอย่าไปแบบอย่าซีเรียสนะคะ